สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับนาทรุณสวัสดิ์ยามเช้าวันนี้นะครับ ยามเช้าวันนี้ครับน้องมีนะครับล็อกเก็ตมหามงคล109ปีหลวงปู่อิ่มมาแบ่งปันให้พี่นะครับรุ่นนี้ครับนะไม่เอามาไม่ได้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับจัดสร้างเพียงแค่39ลังเท่านั้นนะครับนะฮะทั่วประเทศไทยนะฮะจัดสร้างเพียง39ลังนะครับลุ้น2พิมพ์ใน1ลังพี่นะฮะไม่เอามาไม่ได้ครับวันนี้เอามาครับแบ่งปันให้พี่นะครับในราคาจับต้องได้นะครับนะให้พี่ๆได้ลุ้นกันนะครับรุ่นนี้ก็มีรุ่นยันตะกรุดทองคำนะฮะเนี่ยการันตีตะกรุดทองคำ1องค์การันตีเงินคู่นะครับ10องค์นะครับและการันตีนะครับกรอบท้องสูตรอีกนะครับอีกหลายรายการเซอร์ไพรส์มากมายพี่พิเศษนะครับบอกเลยว่าวันนี้นะครับเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าชอบถูกใจนะครับนะทัก ID ไลน์และเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนะครับหมายเลขไลน์และเบอร์โทรนะครับเบอร์เดียวกันนะพี่นะเดี๋ยววันนี้เราขออนุญาตนะครับแกะเลยแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวมารับชมมาพร้อมกันนะครับว่าจะได้รายการอะไรบ้างนะครับ วันนี้ครับนะผมเอามาแบ่งปันนะฮะราคาเบาพี่ลุ้นละ250บาทเท่านั้นครับลุ้นละ250บาทเท่านั้นครับ นะฮะนี่ลุ้นละ250บาทเท่านั้นนะครับนะฮะ ลุ้นละ250บาทนะครับ ใครรับ2ลุ้นเอาไปพี่400พอนะครับใครรับ2ลุ้นเอาไป400บาทพอนะครับอันนี้เป็นไงพี่นะถูกใจพี่แน่นอนนะครับในราคาย่อมเยานะครับหรือถ้าพี่ไม่อยากลุ้นนะครับนะเลือกได้เลยนะครับเลือกได้เลยนะครับนะเดี๋ยวนี้ครับเราขออนุญาตนะครับรายการนี้นะเป็นสัมมนาคุณยกลังนะครับแต่ขอแกะองค์นี้กันก่อนเลยไหมนะครับเดี๋ยวมาเปิดเลยองค์นี้นะครับกล่องผ้าไหมสวยๆด้วย นะครับขออนุญาตแกะก่อนนะครับ นะฮะเราก็ไม่รู้นะครับว่าสัมมนาคุณยกลังเป็นอะไรบ้างนะครับ แต่ที่รู้นะครับผมทราบมาคือเป็นขนาดจัมโบ้นะฮะและดูกล่องเหมือนผ้าไหมเลยฮะ เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันพี่ชายนะครับทีเด็ดโอ้โหล็อกเก็ตจัมโบ้พี่ นะครับโอ้โหพี่ สวยจริงครับรายการนี้เป็น นะครับฝังตะกรุดเงิน9ดอกนะครับ ฝังพลอยติดเกษา เลี่ยมกันน้ำอย่างดีฝังเหรียญหลวงปู่อิ่มนะครับ นี่ฮะโอ้โห สวยมากครับรายการนี้ครับรายการสัมมนาคุณยกลังครับ มาพร้อมกล่องผ้าไหมเหมือนผ้าไหมเลยนะเหมือนผ้าเลย นะครับกุผ้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเนี่ยมีรองอย่างดีครับ นี่ฮะโอ้โหสวยมากพี่นะหลวงปู่อิ่มพี่นะอีกหนึ่งเกจิเลยครับนะใครจะรับองค์นี้นะถือว่าโอ้โหสวยมากเลยพี่ ใครรับองค์นี้ได้แจ้งนะพี่ดูตะกรุดเต็มเลยพี่เลขโค้ดเบอร์13ด้วย นะครับใครรับองค์นี้แจ้งได้พี่นะสัมมนาคุณยกลังนะฮะถือว่าเป็นรายการโอ้โหนิยมอีกรายการเลยนะครับใครรับนะขอ700พี่นะครับ700พี่นะครับมาวัดใจไปนะครับ700 บาทนะครับรายการนี้นะเดี๋ยวที่เหลือครับมาขอแกะเลยนะครับแกะกะลานะคาเลยนะครับ เดี๋ยวมันรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ว่ามีรายการอะไรเด็ดๆกันบ้างครับจาก EP นี้ นะครับน้องขออนุญาตตัดก่อนนะครับ ใครอยากลุ้นนะครับลุ้นได้เลยนะพี่แจ้งได้เอากี่ลุ้นนะครับลุ้นละ250 บาทนะครับ นะฮะลุ้นละ250 บาทก็ถ้าใครรับเป็นคู่ก็400 บาทพอนะครับน้องมาแบ่งพิเศษให้เดี๋ยวน้องขออนุญาตนะครับเทคุกเขาเลยนะครับเทคุกเขาเลยนะครับ นะครับ ไปพี่ไปลุยกันนะครับ EP นี้ครับเดี๋ยวเปิดให้นะครับ15 ถึง 20 รายการพี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเลยแล้วกัน นะครับนะ ใครอยากนะได้เนื้อไหนนะครับนะอยากได้ เนื้อไหนถ้าเป็นเปิดก็อีกจะเป็นราคาที่ผมเปิดไว้นะครับส่วนถ้าใครอยากลุ้นนะฮะนี่รายการนะใครอยากลุ้นก็ลุยได้เลยนะครับใครอยากลุ้นเองก็ลุยได้เลยนะครับนะองค์ละ250 บาทคู่400พี่นะครับคู่เพียงแค่400ครับฟังไม่ผิดนะฮะ มาฮะเรามาเปิดกันฮะ รายการนี้ครับนะลุ้น สองพิมพ์ที่นะเป็นล็อกเก็ตกลมกับล็อกเก็ตเหลี่ยมนะครับ ขออนุญาตเปิดนะครับ โอ้โห รายการนี้ครับ เลขคนเบอร์108ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ ครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะพี่นะรายการนี้สวยมากพี่ชายนะครับรายการนี้จะเป็นฉากซีเปียครับ นะครับเขาเรียกว่าฉากสีซีเปียนะครับนี่ฮะ เป็นหลวงปู่อิ่มนะครับนะ ยิงธนูครับนะหลวงปู่อิ่มยิงธนู นี่ฮะสวยมากนะฮะ ด้านหลังเหมือนน้ำเต้านะครับน้ำเต้าดูดซับ นี่ฮะแล้วก็ตะกรุดมีเกศามีจีวรนะครับ นี่ฮะรายการนี้สวยมากครับ ฉากสีซีเปียครับนะครับ นี่นะครับรายการนี้ครับนะ ถือว่าอีกหนึ่งรายการจัดเต็มเหมือนกันนะพี่นะ เขาเรียกว่า น้ำเต้ามงคลเหรอน้ำเต้ามงคลนะน้ำเต้ามงคลนะอ๋อมีบอกอยู่นะพี่นะเป็นน้ำเต้ามงคลนะครับ โอ้สวยนะถือว่าสวยเลยรายการนี้ฉากซีเปียครับรายการที่ติดจีวรเกศาด้วยถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการจัดเต็มนะฮะมีตะกรุดมีน้ำเต้าครบเลยจีวรเกศานะครับรายการนี้ใครรับแจ้งได้ครับพี่ชายนะครับขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับองค์นี้นะครับที่250ครับนะ250นะครับ นี่ฮะรายการที่1นะครับ ผมไม่รู้นะเพราะองค์แรกมาผมก็ตั้งราคาไม่ถูกนะครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับไปลุยกันต่อนะครับเดี๋ยวตั้งราคาให้นะครับ ไปกันต่อนะครับองค์ที่2ครับโอ้องค์ที่2รายการนี้เป็นตะกรุดเงินแท้ครับ นะฉากสีประจำวันเกิดนะครับรายการนี้เป็นฉากสีเหลืองนะพี่จ๋านะครับเป็นฉากสีเหลืองนะครับ รายการที่2นะฮะสีประจำวันเกิดนะครับนะนี่ นะครับจะเป็นพิมพ์หลวงปู่นั่งนะครับ น่าจะเป็นนั่งโต๊ะนะครับนั่งโต๊ะ เป็นตะกรุดเงินแท้นะครับ ตะกรุดเงินแท้คู่ด้วยนะพี่นะตะกรุดเงินแท้คู่ด้วย นะครับ สวยมากๆครับนี่นะให้ดูแค่นี้พอเนาะจะได้เก็บในถุงเดิมนะครับ สวยงามครับสวยงามครับตะกรุดเงินแท้นะครับ นะสวยงามนะครับ นี่ นะครับเอาไปพี่ชายรายการนี้ครับ250 บาทจ้าพี่จ๋านี่ครับเลือกได้เลยนะครับใครชอบถูกใจองค์ไหนนี่ครับ ส่วนตะกรุดทองคำเดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะ ไปกันต่อนะครับรายการที่2นะครับ ผมเปิดแบ่งปันนะฮะราคาเบาพี่นะครับไงก็ฝากอุดหนุนน้องกันด้วยนะครับ รายการนี้ครับ เป็นรายการฉากชมพูครับ เลขคนเบอร์78ครับนะนี่เลขคนเบอร์78ฉากชมพูครับใครรับแจ้งได้เลย200รายการนี้ รายการนี้ทองแดงนะครับ ผมแบ่งให้นะครับนี่องค์นี้ นะองค์นี้เอาไปนะฮะ220 บาทครับรายการที่3นะครับตะกรุดทองแดงนะครับ220 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับรายการที่4ฮะ รายการที่4สีม่วงครับรายการนี้โอ้โหออปชั่นจัดเต็มครับเลขคนเบอร์62รายการนี้ออปชั่นฉากจัดเต็มครับฉากสีม่วงครับรายการนี้ครับ เนี่ยฮะฉากม่วงนะรายการนี้จัดเต็มเลยขอที่250 บาทนะครับรายการที่4นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่5นะครับ โอ้รายการที่5ฉากแดงครับโค้ดหลังนะฮะรวยนะครับเลขคนเบอร์159ครับ นี่ฮะ159ครับรวยครับนี่ติดเกษาจีวรครับออปชั่นจัดเต็มครับรายการนี้ฉากแดงครับนี่ นะครับเอาไป250 บาทพอพี่นะครับ หรือใครอยากลุ้นก็แจ้งได้นะครับรับ10ลุ้นแถม3นะครับนะ รับ10ลุ้นแถมให้3องค์นะครับ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการที่6นะครับ โอ้โหรายการที่6ฉากม่วงครับ รายการที่6ฉากม่วงครับเลขค้นเบอร์209ครับรายการนี้เอาไป220ฮะ220 บาทจับคู่ได้นะครับ220 บาทจับคู่400ได้เลยนะครับนะ ส่วนรายการที่250นะครับใครจะจับคู่นะผมลดได้เพียงแค่50 บาทนะครับหรือถ้าพี่สนใจไปลุ้นเองนะครับลุ้นเองได้เลยนะฮะลุ้นเองนะคู่ละ400นะครับนะหรือสนใจตรงไหนครับทักมาได้ครับ มาต่อครับรายการนี้ตะกรุดเงินออกอีกแล้วครับเลขค้นเบอร์120ตะกรุดเงินรายการนี้ครับ นี่ครับเป็นรายการที่2ของรุ่นนี้ครับตะกรุดเงินแท้ครับนะเอาไป250 บาทนะพี่นะรายการที่7นะครับ ไปกันต่อรายการที่8นะครับใครลุ้นนะครับใครได้ตะกรุดทองคำนะครับแจ้งน้องมาบ้างนะครับนะ รุ่นนี้สร้างน้อยครับสร้าง39ลังเท่านั้นครับเรา1นะฮะ1ใน39ครับนะได้มาเปิดให้พี่ได้สะสมบูชากันครับ มาครับรายการนี้ครับเป็นรายการที่8นะครับเปิดออกมาเป็นฉากขาวครับเลขคุณเบอร์19ครับรายการที่ฉากขาวเนี่ยเอาไป220 บาทนะครับรายการที่8นะครับ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่9รายการที่9นะครับเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้ครับเป็นฉากเหลืองเลขคุณเบอร์188ครับ ฉากเหลืองเลขคุณเบอร์188พี่นะนี่เอาไปครับ220 บาทจับคู่400ได้เลยนะครับ เอางี้องค์ไหน220 บาทอะผมให้จับคู่นะครับ38นะครับผมจะจับคู่38แล้วกันนะครับ พิเศษให้นะครับพิเศษให้นะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่10ครับรายการที่10เปิดออกมาเป็นฉากเขียวเหนียวซับนะครับนะติดรวยตะกรุดเงิน2ดอกครับเลขคนเบอร์271ครับ ติดเกษาจีวรครับรายการนี้250 บาทพอพี่รายการที่10นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่11นะครับ รายการที่11เปิดออกมาเป็นฉากชมพูครับ11ออกมาเป็นฉากชมพูครับรายการนี้เลขคนเบอร์74ฮะเอาไป220 บาทจับคู่380 บาทได้เลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่12ครับ รายการที่2เปิดออกมาเป็นฉากขาวครับ นะฮะนี่ฉากขาวนะฮะด้านหลังเป็น เดี๋ยวผมดูไปนะเต่ามงคลนะฮะด้านหลังเป็นเต่ามงคลเลขคนเบอร์163ครับ163นะรายการนี้ครับนั่งเก้าอี้ครับนะเอาไปพี่ชายนะครับ250 บาทนะครับนะฝังเต่านี่ครับพญาเต่าเรือนนะครับนะโชคลาภนะครับค้าขายนะครับต้องบูชาโดยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่13เปิดมาเลขคุณเบอร์209รายการนี้ครับเป็นหลวงปู่ยิงธนูนะครับเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมครับรายการนี้เอาไปครับ220 บาทนะครับรายการที่13ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการที่14ฮะ รายการที่14เปิดออกมาครับรายการนี้ฉากฟ้าเลขคุณเบอร์53ครับเอาไป220 บาทนะครับพี่นะรายการที่14ครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการที่15ครับ รายการที่5เปิดมาเป็นฉากชมพูครับรายการนี้เลขคนเบอร์27รวมกันได้9ครับเอาไป220 บาทพอพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่16ฮะ รายการที่ผมเปิดมาเป็นลงยาเป็นชาเขียวเหนียวซับเลขคนเบอร์214ครับรายการนี้เอาไป220 บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่16นะครับ มาลุ้นกันต่อนะครับรายการถัดไปครับ รายการที่17ครับ รายการที่17เป็นฉากชมพูครับนะฮะ17เป็นฉากชมพูเลขคนเบอร์364ครับ นี่ฮะเอาไปพี่ชายตะกรุดเงินนะองค์นี้250 บาทนะครับตะกรุดเงินนะพี่นะจับคู่นะครับ จับคู่450นะครับนะต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่18ครับ18เป็นล็อกเก็ตครับรายการนี้318ครับนะครับ18เอาไปองค์นี้ครับ220 บาทจับคู่280 บาทได้เลยนะครับ ได้380นะ380พูดผิดไป นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการนี้ครับเป็นรายการที่19ครับ19นะป้ายรวยพี่เลขคนเบอร์หมายเลข2ครับโอ้โหรองแม่ทัพครับฉากแดงแรงรีพี่ปู่นั่งเก้าอี้ครับนี่ฮะเอาไปพี่ชาย250 บาทพอพี่เลขแม่ทัพนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับรายการที่20รายการสุดท้ายของ EP นี้ครับ รายการที่20เปิดขึ้นมาครับรายการนี้โอ้โห ฉากซีเปียออกเลยครับเลขคนเบอร์154ครับซีเปียนะนิยมนะครับฉากซีเปียนิยมนะรายการนี้เอาไปครับ220 บาทครับพี่ชายรายการที่20นะครับ วันนี้ก็แบ่งปันที่พี่นะ20รายการชอบถูกใจรายการไหนลองเลือกกันได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ